ต้องไปถ่ายโต๊ะเหมือนเที่ยวที่แล้ว
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด เร็วเร็ว
ขึ้นข้างขึ้นหน้า
ร้อนร้อน
เดินเดินเดินอ้อมไปแก้วเดินเดินอ้อมไปนู่น ไปข้างหลัง
ขึ้นทีเดียวเลย ขึ้นทีเดียวเลย
ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างเลย
ช้าช้าช้าเฮ้ยหันนี้ดิหันนี้ดิหันนี้ดิเฮ้ยหันหลังหันหลังมาเฮ้ยอย่าเหยียบไอ้ก้าวอย่าเหยียบครับ
อ้าวแกยกขึ้น
เอาดิไปค่อยๆเบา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 ช้าช้าเบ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 าค่อยๆวางค่อยๆวาง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นมา
ช้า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 เอาเล็งเล็งเล็งกลางเล็งกลางพระทิพย์กับตัวนี้ให้หน่อย ไอ้แก้วออกแก้วออกแก้วออกแก้วต่อไป
ไปไปทางขวาหน่อยทางขวาหน่อยไปทางพี่ออสหน่อย
ดูดูแรงพระทิพย์กับตรงกลาง
ได้แล้วแต่ว่ามันไม่ตรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกลางนี้ก่อน อันนี้กลางนี้ได้ไหม
กลางนั้นได้แล้ว
เร็วๆเดี๋ยวย้ายโต๊ะกันก่อนเขาจะได้ พามาวางโต๊ะไง